คุณเคยได้ยินเรื่องราวดราม่ารักสุดพีคที่เกิดขึ้นในวันแต่งงานหรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องจริงสุดช็อกจากงานแต่งในอินเดียที่เจ้าบ่าวจะต้องเจอกับเซอร์ไพรส์สุดเจ็บจี๊ดจากเจ้าสาว ที่รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดีย เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ แต่หลังจากเสร็จพิธี เจ้าสาวได้ชวนเจ้าบ่าวไปที่สตูดิโออัดเสียง อัดเสียงเพื่ออะไรกัน เจ้าบ่าวก็งงแต่ก็ไม่คิดอะไรมาก จนกระทั่ง เมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกเพลง เจ้าสาวกลับพูดออกมาว่า ฉันอยากอัดเพลงให้กับแฟนเก่าของฉัน ทุกคนในสตูดิโอถึงกับอึ้ง รวมถึงเจ้าบ่าวเอง แต่ก็ยังไม่พีคพอ เพราะเธอเลือกเพลงและเมื่อเสียงดนตรีดังขึ้น เธอก็เริ่มร้อง แต่ร้องไปได้แค่ท่อนแรกเท่านั้น เธอก็ร้องไห้ออกมาสะอึกสะอื้น เธอเผยว่าเธอแต่งงานกับเขาเพราะต้องการประชด หวังให้แฟนเก่าหึง แต่เขาก็ไม่กลับมา เจ้าบ่าวที่น่าสงสารได้แต่ยืนอึ้ง แล้วก็ถามออกไปเบาๆว่า แล้วผมล่ะ เรื่องนี้สอนอะไรเราได้บ้าง การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจทำร้ายทั้งตัวเองและคนอื่น และที่สำคัญความรักไม่ใช่เรื่องการประชด แต่คือความเข้าใจและการเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเอง